โอ้ โห ใหญ่แน่เนี่ย เนี่ย คนชอบตกปลาทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ จากที่ฝนตกเมื่อวานนะครับ วันนี้การที่ฝนตกใหม่ทุกคน มันทำให้ปลากัดตีนะครับผม วันนี้นะครับผม ก็ฝากกันกดไลค์กันด้วยนะวัยรุ่นนะครับผม ใครที่ชอบตกปลานะครับผม นี่ครับ เปิดคลิปเลยตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะ นี่ครับทุกคน เปิดคลิปเลยนะครับผม ก็วัยรุ่นทุกคนนะครับผม อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวัยรุ่น หลังจากที่ฝนตกใหม่นะครับวัยรุ่นนะครับผม แล้วก็ออกล่าปลาช่อนคลองนะครับผมนะฮะ การที่ฝนตกใหม่ๆรับรองว่ากัดดีแน่นอนวัยรุ่น โอเควัยรุ่น เราไปตกกันเลย ลุย ว่าแล้ว โดน ไม่รู้หลุดหรือเปล่า มาแล้วครับผม ไม่หลุดครับ นี่ <laughs> มาแล้วครับทุกคน อีกหนึ่งแต้มครับ ย้ำไปหลายหมายทุกคน ตีนึกว่าจะไม่มีตัวฮะ ดูหมายสวยทุกคน ปลาเกลืออีกแล้วครับผมนะฮะ ไซส์ 2-3 ขีดทุกคน ไซส์นี้ครับผม ปลาเกลือนะฮะ ไซส์สวยทุกคน <laughs> ตีไปหลายไม้อยู่นะ ถือว่ากัดอยู่นะทุกคนนะครับผม ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะครับผม ไซส์แจ๋วนะครับ ตีไป 4-5 ไม้ทุกคนนะครับผม สุดท้ายก็ยังมีตัวมากัดนะครับผม โอเคทุกคนหาแต้มต่อไปครับว้าว เอาเรื่อง ยอดไปหาแต้มต่อไปทุกคน จังหวะตีเล่นๆทุกคน ทุกคนดูคลองนิดเดียว ไม่คิดว่าจะมีตัวทุกคน นะครับผม โอ้โหโยนปุ๊บไม้เดียวกัดเลยอะ ไซส์ก็ไม่ได้แย่นะคน <laughs> จังหวะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายด้วยครับทุกคน นะครับผม ปลาเกลือนะครับทุกคน โอ้ เดี๋ยวนะล้างเลือดก่อน เลือดกระฉูดเลยทุกคน ไม่คิดว่ามันจะมีตัว คือล่องแบบดูดิ ไม่คิดว่าจะมีตัวทุกคน มาแล้วดู โอ้โห โยนเล่นๆ <laughs> ผมมีนะครับผมนี่ ไซส์2 ขีดนะคน มีแน่นอนครับ ไม่ได้ถ่ายตอนกัดทุกคน คง ไม่น่าจะมีตัว แต่มีทุกคนนะครับผม โอ้ย นี่ครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราหาแต้มต่อไปนะครับผม Very good แจ๋ว อะไรวะ ติดโคตรแน่นเลย โอ้โห ไปไหนแล้ววะ น่าจะหลุดมั้ง ไปไหนแล้วเนี่ย ปลาไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวนะ ปลาตกไหนวะ โอ้โห งานหยาบเลย บ้าเอ้ย วัดขนาดนี้ยังไม่ติดอีก โอ้โห มีอีกตัว มีอีกตัว โดน โดน รอบนี้โดน เต็มๆ แล้วรอบนี้ เต็มๆ เลยรอบนี้ ติดอะไรวะน่ะ ยังไม่หลุดนะ โอ้ย ทุกคน ลำบากเหลือเกิน โอ้ ไซส์ดีเนี่ย โอ้ ไซส์ดีเลย โอ้ย ลำบาก โอ้ ไซส์ดีทุกคน เดี๋ยวก่อน ลำบากมากเลย โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน โห ทุกคน ไซส์ดีมากเลยนะ โหกัดตัวแรกนะครับ วัดกระเด็นเข้าป่า ข้างหลังเลยทุกคนนะฮะตรงนี้เลยนะครับผมแล้วตัวที่สองครับ ไม้เดียวกันทุกคน ตัวใหญ่ฮะทุกคน ดูฮะ โอ้ ใหญ่นี่เนี่ยทำเป็นเล่นนะครับผม หลังจากที่ฝนตกใหม่ๆทุกคนนะมาตีนะฮะ เอาเรื่องนะ ใหญ่ทุกคนเนี่ย ไซส์สวยเลยนะครับผม นะครับ ตัวแรก กระเด็นเข้าป่าไปทุกคนนะตัวที่สอง ไม่พลาดครับทุกคน นะครับ โอเคทุกคนไซส์ดีเลยนะครับ โอ้ ไซส์ดีมากทุกคน3 ขีดมีแน่นอน นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราปลดก่อนทุกคนนะครับผมแล้วหาแต้มต่อไปฮะ สุดยอดครับ very good ลอยเลยโอ้โหตายแล้วเนี่ยกูว่าตาย ตายทุกคน ตายเลย ตกโบ๊ะ โบ๊ะตรงนั้นเลย เรียบร้อยตาย ตายเลย เรียบร้อยทุกคน เดสมองกอง วัดแรงจัด ตายเลยดูคอ โดนฟาดที่คอทุกคน ไปแบะ เรียบร้อย ไม่ดิ้นเลย ตายคาที่นะทุกคน ตัวไม่ใหญ่ด้วยนะโอ้โห ทิ้งปล่อยก็ไม่ได้แล้วตายหาทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวหาแต้มต่อไปทุกคน กับยามเย็นนะครับผม ตกปลายามเย็นทุกคน โอเคนะครับ แบะตายทุกคนฟาดกับดิน โอเคครับไปหาไม้ทุกคน กัดเปล่า กัดไหม เอาติดอะไรวะนะ
ได้ตัวนะ
<laughs> ตัวน้อย โดน <laughs> ใหญ่ตะไดฮะ มาเลยครับ มาแล้ว นี่ <laughs> ตัวน้อยฮะ โอ้ ตีไปสองสามไม้ ตีไปสองสามไม้นะ ตีไปประมาณสองสามไม้ครับทุกคน ตัวน้อยอีกแล้ว ไซส์น้อย ไซส์ไม่ใหญ่นะครับทุกคน โอ้ ปลาเกลือฮะ กัด ไม่รู้กล้องไม่น่าจะเห็นนะคน น่าจะบังต้นไม้อยู่ไหนครับผม <laughs> ไปอีกแล้ว ดีอันนี้วัดไม่แรงทุกคน ก็เลยไม่ตาย ตัวหลังนี่คือเรียบร้อยฮะ ตายห่าเลยนะครับผม โอเค ปลาเกลือทุกคนนะครับผม ฝนตกใหม่ทุกคน น่าตีมาก ปลาช่อนคลองนะครับ ไปทุกคนหาแต้มใหม่ฮะ แก๋ว ย้ำหน่อยดิ โอ้โห อีกแล้ว โอ้ย ตัวที่สอง ตัวที่สอง ไปอีกแล้ว โอ้โห มาอีกแล้ว อื้อหือ ตัวนี้ไม้เดียวเลย ว้าว ตัวนี้ใหญ่ว่ะ โอ้โห ทุกคน ไม้เดิม ตีปุ๊บกัดเลยอะ โอ้โห ตกน้ำคือกัดเลยตัวเนี้ย โอ้ ทุกคน คน อีกตัวหนึ่งครับ ที่เดียวกันนะครับ อีกแต้มหนึ่งคน สองแต้มครับ โอ้โห นี่ไม้เดียวตีไปปุ๊บตกน้ำกัดเลยอะ วัดสวนติดเลยทุกคน ย้อนแสงหรือเปล่าฮะ โอ้โห กัดโคตรดีอะ หมายเดิมทุกคน ทุกคนไม่น่าจะเห็นอะ นู่นมุมนู้นเลยอะ ข้างในนู่นนะฮะ โอ้ ทุกคน แล้วตัวนี้ไซส์ดีฮะ ใหญ่มากทุกคน โอ้ เอาเรื่องว่ะ นะครับผม หมายเดียวสองแต้มครับ ที่เดียวสองแต้มทุกคน กัดสุดจริงอะ เอาดิ ทุกคน นะครับ ฝากกันด้วยทุกคนนะครับผม โอ้โห ใครที่แบบหาตีปลาในช่วงฝนตกครั้งแรกทุกคน โคตรกัดดีทุกคนดู อันนี้ผมมาบ่าย 3 นะ ได้หลายแต้มแล้ววันนี้นะครับผมทุกคน เอาเรื่องฮะ หาแต้มต่อไปทุกคน Very good.
มา หน้ากัดชิบหายเลยมุมเนี้ย นั่นไงว่าแล้วหน้ากัดชิบหายเลยตัวโคตรใหญ่โอ้โหเฮียรูด ยัดแม่ง โอ้โห ตัวโคตรใหญ่อะทุกคน โอ้โห โอ้ทุกคน ตัวใหญ่อะหลุดอะ โหมุมนี้ผมบอกแล้วมันโคตรสวยเลยอะ วัดกระเด็นเลยนะไม่ติดอะโคตรเสียดายตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่จริงไม่ได้ขี้โม้ทุกคน นะครับ ไซส์แบบ ใช้ได้เลยนะ โอ้โหแล้ววัดแบบกระเด็นเลยคนจังหวะเมื่อกี้ ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะ โหโคตรเสียดายผมคิดไว้อยู่แล้วมุมนี้โคตรโบเลย หลุดทุกคน โอ้โหเสียดายมาก โอเคนะครับไม่เป็นไรทุกคนโอ้โหแล้วตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับผม หลุดอ่ะเสียดายจริงทุกคนไซส์ดีอยู่นะน่ะ โอ้เสียดายจริงทุกคนวัดแบบกระเด็นเลยนะ ไม่ติดอ่ะ โอ้ โอเคทุกคนหาแต้มต่อไปฮะเวลาเราเริ่มน้อยแล้วคนตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับผมไปหาแต้มใหม่ต่อไปครับ มาวัยรุ่นเดี๋ยวเรามาดู แต้มกันนะครับว่าเราเนี่ย ได้มากี่แต้มนะครับผม มา ก็ไปช่วงบ่ายสามทุกคนไปถึงหมายก็ประมาณ4 โมงนะครับผม ก็ถือว่าได้กับข้าวอยู่ทุกคน ดูนี่ฮะ นี่ครับวัยรุ่น4 แต้มเลยครับผมที่เราไปตกมาตอน4 โมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าได้คักได้กับข้าวทุกคนนะครับไม่อดตายนะวัยรุ่น ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเอ้ย ไปไหนละเพื่อน ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเดอะเบสนะคน 3-4 ขีดได้นะครับผม ก็ได้มาอยู่ประมาณ 4-5 แต้มนะคนนะครับผม จากที่เราไป4 โมงเย็นนะครับ หลังฝนตกมาเมื่อวานนะครับ ก็ได้มา4 แต้มนะคนถือว่า4หรือ5วะอยู่ไหนตัว1 2 3 4 5ตัว5 แต้มเลยคน นะครับผมกระจายไปข้างล่างนะตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงคนขอเก็บปลาขึ้นมาเลี้ยงก่อนนะ นี่คนตอนนี้ ได้มา4 แต้มนะครับผมอีกตัวนี้หายไปไหนไม่รู้ <laughs> นะครับรวมนี้ก็เป็นโลคนนะฮะ ตัวกลางนี่ก็คือใหญ่แล้วเนี่ย รวมๆเกือบ ตัวเดียวก็เกือบครึ่งโลคนตัวกลางนะ ตัวนี้นะหลายขีดอยู่นะคนตัวเนี้ย รวมทั้งหมดก็เป็นโลคนนะครับที่อยู่ในนี้นะ นี่ครับทุกคน <laughs> รวมทั้งหมดก็เป็นโลนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกันกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ทุกคนให้มันครบ 1,000 ซับนะครับผม ฝากผลงานกันด้วยนะคน กับเจ้านี่เลยนะครับ อุ้ย โอเคนะครับ ทุกคนไปกันก่อนนะครับแล้วเจอคลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบายเจอกัน ยังไม่จบครับทุกคนอีกแป๊บหนึ่ง <laughs> ปลาที่ผมได้มาคนเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อย คืนนะครับ เราไม่กินนะคน จะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ตึ๊บนะครับผม ก็ถ้าเอากินก็คืออิ่มอยู่นะคน เผาเกลือได้นะครับ เป็นปลาเผาได้นะครับคน โอเค ไปก่อนทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปปล่อย คืน สู่ธรรมชาติทุกคน ผมขี้เกียจทำไม่ใช่แล้ว <laughs> นี่คือเรือนะคน นี่คือเรือที่เราออกหมายกันบ่อยๆครับ สำหรับคลองเล็กคลองน้อยคน เขื่อน นะครับอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆก็เอาไปได้ เรือตัวนี้คนโอเค ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม